สวัสดีครับพบกับผมณัฐพงษ์ มนทองเกษตรพิทักษ์โลกครับตอนนี้พามาดูสวนพริกครับนะฮะสวยงามมากเลยทีเดียวอยู่ในช่วงของการเก็บผลผลิตครับนี่ฮะนะครับอ่าน่าจะได้หลักหลายร้อยโลแล้วครับเดี๋ยวมาพูดคุยกับเจ้าของแปลงนี้แล้วก็คนที่พาเรามาครับสวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะวันนี้พามาดูสวนพริกของพี่เทืองนะคะ
อ่าแนะนำตัวด้วย
ชื่อพี่ม่นค่ะพามาดูสวนพริกของพี่เทือง
อ่าคุณมนนะครับแล้วก็
พี่เตื้องครับผม
พี่เทืองพี่เทืองครับตรงนี้เขตตำบลอะไรครับ
ตรงนี้ตรงนี้บ้านพี่เตื้องนี่ก็อยู่บ้านหน้าโพตำบลเล่มอำเภอหัวไทรจังหวัดนครศรีธรรมราชครับผม
อ่าก็คืออำเภอหัวไทรจังหวัดนครศรีธรรมราช
ครับผม
พริกที่เราเห็นอยู่ในช่วงของการเก็บผลผลิต
ครับผม
นะครับโอ้โหคนงานเยอะเลยเนาะ
ครับครับครับ
อ่าโอ้โหทำไมใช้คนงานเยอะขนาดนี้ดกมากหรือไง
เก็บ โอ้มันดกมาครับผมเก็บตรงตามคน
ไม่ไม่ทัน
ไม่ ไม่ทัน ครับผม
<laughs> อ่าอ่ะที่มันดกได้ขนาดนี้ปีนี้แตกต่างจากทุกปีไหม
ก็รู้สึกว่าแตกต่างมากเลยครับผม
อืม
ทำมันครับทุกปีนี่คนละเรื่องกันนะ
อืมคนละเรื่องเป็นเพราะอะไรครับพี่มนมาแนะนำอะไรหรือเปล่า
ครับผม เป็นเพราะว่า ถ้ามัน วนมาแนะนำเกี่ยวกับการการจ่ายตัวนี้ครับผมโปรตี
เออมาแนะนำให้แกได้ใช้โฟที
อ่า ครับผม
อ่าแล้วพี่เรืองฉีดไปบ่อยไหม
ก็รู้สึกว่าเจ็ดแปดวันต่อครั้งครับผม
ตั้งแต่เริ่มเลยไหม
ตั้งแต่เริ่มตั้งแต่เริ่มพอเมล็ดเลยครับ
อืมทุกครั้งที่เราฉีดเราเห็นการเปลี่ยนแปลงการเจริญเติบโตอย่างไรบ้าง
ครับผมการเปลี่ยนแปลงนี่รู้สึกว่ามันจะขึ้นจะเดินเติบโตต่อเนื่องเลยครับผม
อ่า
ต่อเนื่องมากเลย
ครับอืมพี่มนมาดูตลอดเลยไหมฮะ
ค่ะมาดูอยู่ตลอดนะนะ
ทำไมถึงมาแนะนำให้พี่เทืองได้ใช้
ก็เคยใช้ในคะน้าคะน้าสวยถึงวันเนี้ยพี่เทืองลองปลูกเล่ปีนี้
อืม
ได้เล่มันแตกต่างจากปีก่อนมันคือนะ
อืม
จากปีก่อนที่ก้องแกไม่ขึ้นเลยนะก้องแกหนังต้นทวิตนี่
ครับ
ค่ะปีนี้เห็นความแตกต่างแล้ว
เออก็คือเราใช้มาก่อนด้วย
อืม
ค่ะ
ก็เลยไม่แนะนำสิ่งดีๆให้พี่เทือง
ค่ะ
พี่เทืองครับพอเราใช้เนี่ยพวกปุ๋ยเคมียาเคมีภัณฑ์อะไรต่างๆเราได้ลดลงไหมหรือว่าใช้เหมือนเดิมอะไรยังไง
อ่ามันรู้สึกว่าทางเคมีตัวอื่นทางอะไรกับปุ๋ยอะไรครับลดลงมากเลยครับ
อืม
ลดลงมาก
ถือว่าลดต้นทุนไหม
ครับ ลดต้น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 มากเลยครับ
อืม
ครับผม
นะครับก็ถือว่าช่วยในเรื่องของลดต้นทุนด้วย
อืม ครับผม
ความรู้สึกของพี่เทืองการเอาโฟทีมาใช้เนี่ยนะครับถูกหรือแพงฮะ
ก็รู้สึกว่าผมว่ามันกระทบว่ามากเลยกับกับตัวยาอื่นๆนะนะ
อืม
ครับคือเราเปรียบเทียบกันได้ชัดเจนเลย
นะ
ครับผม
รวมแล้วที่ได้ดกๆมากๆขนาดนี้ครับนี่คนงานกำลังขนมาเลย
ครับผม
หมดโฟทีไปกี่ซองแล้ว
นี่รู้สึกว่าถ้าว่าได้ตั้งแต่ที่ส่วนนู้นผมว่าไม่ถึงซองนะครับ
ไม่ถึงซอง
ไม่ถึงซองเลยครับผม
โอ้ โหพี่มนตั้งแต่แกใช้มาเนี่ยยังไม่ถึงซองเลยใช่ไหม
ไม่ถึงร่องไม่ถึงร่อง
ไม่ถึงซองครับผม
โอ้ประหยัดไหมอย่างงี้
นี่ ประหยัดมากเลย
ไปยัง
ประหยัดมากแบบ
ซ่องเพลงกับผมซ่องซ่องเพลงผมใจซ่องไม่หมดที่เลยนะครับ
สองแปลงด้วย
ซ่องเพลงครับผม
โอ้
ต้องแปลงของแก
แล้วแปลงนี้กี่ต้น
เพลงนี้รู้เรื่องประมาณสักสามพันได้ครับผม
สามพันต้น
สามพัน
แบบนี้ใช้ต่อไปไหมฮะ
ครับผมจ่ายตลอดเลยครับผม
อ่าถ้ามีคนบอกว่าเอ้ยอย่าไปใช้อย่าไปใช้เชื่อไหม
เอาอันนี้คือแสดงว่า ผมไม่เชื่อหรอกครับผมผมจะเลยคือผมต้องเชื่อครับ
เออ เพราะเราพิสูจน์ด้วยตัวเราเองแล้ว
ตัวตัวเราเองเลยครับผม
อ้าว
นี่
อยาก
โอเค
แกเคยพิสูจน์กับกาหน้ามาแล้วนะ
เล่เล่กัน ครับผมข้าง
อ่า
แกเคย <laughs> แกเคยพิสูจน์มาท่านแล้ว
หน้ากับผมปลกเลยกันครับผมเล่เล่ แล้วผมก็อยาก
อ่า
นั่นเลย
บอกคนอื่นต่อๆกันครับผม
เออ
อ่าแต่ตอนนี้เราพิสูจน์กับพริกเรียบร้อยแล้วอ่ายอดเยี่ยมครับผลผลิตกำลังเก็บเลยครับโอเควันนี้ต้องขอบคุณทั้งสองท่านมากทั้งพี่มนต์และพี่เทืองนะเปิดสวนให้พวกเราได้มาเยี่ยมชมนะครับในส่วนของพริกวันนี้ผมณัฐพงษ์ทองเกษตรพิทักษ์โลกลาไปก่อนสวัสดีครับ
ครับ ครับผม สวัสดีครับดีครับดีครับ
สวัสดีครับพบกับผมณัฐพงษ์มนทองเกษตรพิทักษ์โลกครับตอนนี้อยู่สวนพริกครับเวอร์วังอลังการมากครับสวยงามดกนะครับบอกได้เลยว่าเป็นอะไรที่ประทับใจครับเดี๋ยวมาพูดคุยกับเจ้าของแปลงนี้เลยครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
แนะนำตัวหน่อย
<chuckles> รุ่งรัตน์ เสาธงค่ะ
พี่ลุงรัตน์สาวธงพี่ลุงครับตรงนี้เขตตำบลอะไรครับ
โคกจานค่ะ
อำเภอ
ตระการพืชผลค่ะ
ตระการพืชผลจังหวัด
ค่ะ อุบลราชธานีค่ะ
อุบลราชธานีครับตระการพืชผลจริงครับโหเวอร์วังอลังการตระการตามากนะครับของพี่ทั้งหมดกี่ไร่ครับ
สองไร่ค่ะ
สองไร่เนาะพริกพันธุ์อะไรครับรอบนี้
ค่ะ พนมทวนค่ะ
พนมทวน
ค่ะ
นะครับสองไร่เนาะ ปีนี้มันแตกต่างจากทุกปีไหม
แตกต่างมากค่ะ
แตกต่างยังไงมั้ง
ผลผลิตได้เยอะมากค่ะ
อืมได้เยอะมากแสดงว่าเก็บผลผลิตไปแล้วเก็บไปกี่รอบละ
แปด รอบแล้วค่ะ
แปดรอบแล้ว
ค่ะ
ได้เงินไปเท่าไหร่ละครับ
แสนกว่าค่ะ <chuckles>
ฮะแสนกว่า
ค่ะ
โอ้โหท่านผู้ชมครับนะครับสองไร่นะเก็บเก็บพริกไปเนี่ยได้เงินไปสองแสนกว่าแล้วแล้วยังต้องเก็บอีกเยอะนะอันนี้ของพี่เก็บเขียวหรือเก็บแดงครับ
ค่ะ เก็บแดงค่ะ
รอเป็นเม็ดแดงก่อนเนาะ
ค่ะ
อ่านะครับ บอกได้เลยว่าสุดยอดจริงๆครับนะฮะที่มันแตกต่างขนาดนี้เอาอะไรมาใช้
ใช้ตัวนี้เลยค่ะ
ตอนนี้เลย
ค่ะ
ฉีดไปกี่ครั้งจำได้ไหม
ห้า ครั้งประมาณนี้ค่ะ
ประมาณห้าครั้ง
ค่ะ
สองไร่นี่หมดไปกี่ซองแล้ว
ซองหนึ่งค่ะ ซอง สอง กำลังจะสั่งมาอีกค่ะ
โอ้โหคือหมดไปซองเดียว
<chuckles> ค่ะ
ความรู้สึกของพี่ลุงเอาโฟทีมาใช้มันมันประหยัดขึ้นไหมหรือมันถูกมันแพงยังไง
ใช่ค่ะลดต้นทุนไปเยอะค่ะ ได้ผลผยิต
อืม
ผลิตเยอะ
อืมอย่างที่เราเห็นเลยเนาะ
ค่ะ
เนี่ยภาพมันฟ้องครับท่านผู้ชมครับไม่ต้องไปขี้โม้อะไรเยอะเลยครับชัดเจนมากแล้วพวกปุ๋ยพวกเคมีภัณฑ์อะไรเราได้ลดไหมครับ
ค่ะ ลดลงค่ะ
อืมอย่างนี้ดีไหมฮะ
ลด ลดต้นทุนลงเยอะค่ะ
อืมอย่างนี้ดีไหม
ดีค่ะ
อืมนะครับก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งสวนพริกครับที่ค่อนข้างประสบความสำเร็จครับนะครับในระดับสูงเลยทีเดียวเพราะว่าจับเงินแสนอย่างรวดเร็วนะครับแล้วยังต้องเก็บผลผลิตไปอย่างนี้ไปอีกเรื่อยๆ
ค่ะ ค่ะนานมากค่ะ <chuckles>
นะครับ เอ อนะนะครับคิดว่าจะแตะถึงกี่แสนครับเนี่ย
ประมาณ สามสี่ แสนมีไหวค่ะ
โอ้เอาใจช่วยพี่ลุงครับขอให้ได้ผลผลิตแบบนี้ไปตลอดนะครับแล้วก็ใช้ใช้ต่อไหม
ค่ะ ใช้ค่ะ
อ่า
ใช้ตลอดเลย <chuckles>
อ่าให้คะแนนความภูมิใจนิดนึงโฟทีเท่าไหร่ดี
ให้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยค่ะ
โอเคครับร้อยเปอร์เซ็นต์เลยครับอ้าวขอบคุณพี่ลุงมากครับแชร์ประสบการณ์เรื่องราวพริกให้กับพวกเราฟังผมณัฐพงษ์ปานทองเกษตรพิทักษ์โลกลาไปก่อนสวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ